พื้นที่ภาคใต้ค่ะ ภูเก็ตนะคะภูเก็ตเมื่อวานมีรายงานผู้ติดเชื้อ 4 รายด้วยกันนะคะแต่ต่อมาได้รับข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีผู้ติดเชื้ออีก 4 รายรวมเป็น 8 รายด้วยกันซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ค่ะ อืม
ไปไกลมากเลยอะ
มันเป็นคลัสเตอร์ใหญ่จริงๆนะเออ
ไปเที่ยวไกลมาก แล้วพอไปเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็ไปจังหวัดอื่นๆไงมันก็เลยเกิดการระบาดไปทั่วเลยเนี่ยนะคะมาจากสถานบันเทิงทองหล่อกรุงเทพมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ใช่ค่ะ
12 คนก็ให้กักตัวแล้วนะคะรายที่ 2 3 4เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกันในจังหวัดภูเก็ตในจำนวนนี้มีเด็ก 9 ขวบอยู่ด้วยซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามไทม์ไลน์รายที่ 5 6 7 8 มาจากงานปาร์ตี้สถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งในจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันก่อนเนี้ยมันมีงานปาร์ตี้ใหญ่อยู่งานหนึ่งซึ่งงานนั้นน่ะ
อ๋อ
เซเลบดาราไปกันเยอะมาก
ที่เขารีบลบรูปออกจากไอจีกันนะ <laughs> ค่ะ
บางคนมีการลบรูปจาก IG ด้วย มีคุณพลอยเชอร์มานก็ไปแต่คุณพลอยบอกว่าคุณพลอยโพสต์ใน IG แล้วว่าเธอก็จะกักตัวเป็นเวลา14วันนะคะแล้วก็มีดาราอีกหลายคนแต่ในขณะที่อีกหลายคนก็ลบรูปว่าตัวเองไม่ได้ไปงานนี้ซึ่งเรื่องนี้น่าตำหนิมากว่าคุณไม่รับผิดชอบต่อสังคมเลย
อืม ค่ะ อืม คืออย่างน้อยก็ต้องกักตัวอย่างน้อยคนที่ได้ไปงานนั้นแล้วก็มาเจอคุณอีกทีหนึ่งที่กรุงเทพอ่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ระวังตัวมากขึ้นด้วยคือไม่รู้หรอกว่าติดหรือไม่ติด
ใช่ ใช่
คุณเองก็ต้องกักตัวแล้วก็อาจจะต้องไปตรวจด้วย
เนี่ยเราไม่มีความรับผิดชอบกับสังคมเลยนะกลุ่มนี้จะต้องน่าด่า
อืม
<laughs> นะคะส่วนภูเก็ตคือตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยเขาเริ่มฉีดวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็รณรงค์ให้คนภูเก็ตฉีดวัคซีนกันให้เยอะๆเพราะว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะในช่วงกรกฎาคมเนี่ยเขาจะเริ่มนำร่องที่ภูเก็ตคือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนแล้วพอมาภูเก็ตไม่ต้องกักตัวแต่เขาก็ต้องทำให้คนภูเก็ตสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมา
อืม อ่า ค่ะ
จึงรณรงค์ให้คนภูเก็ตฉีดวัคซีนกันให้เยอะๆนะคะแล้วปรากฏว่ามันมีกรณีเกิดขึ้นเมื่อผู้ติดเชื้อในภูเก็ต1ใน8คนนั้นเนี่ยไทม์ไลน์คือเขาไปฉีดวัคซีนที่นี่มาด้วย
อ๋อ
นะคะคือจุดนี้มันคือโรงยิมเนเซียมสะพานหินนะคะแล้วก็คนก็ไปที่นี่กันเพื่อไปฉีดวัคซีนนะคะไปรอคิวเพื่อฉีดวัคซีนอะไรกันแต่ว่าคนที่ติดเชื้อในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยในไทม์ไลน์ของเขาเขาก็ไปที่ยิมเนเซียมเพื่อไปฉีดวัคซีนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดเนี่ยในเพจภูเก็ตอันดามันนิวส์นะคะก็ได้ประกาศด่วนนะคะผู้ที่มาฉีดวัคซีนในวันที่ 2 เมษายนที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินเวลาประมาณบ่ายโมงให้ท่านกักตัวสังเกตอาการในบ้านอย่างน้อย 7 วันค่ะเพราะว่า1ใน8ผู้ติดเชื้อในภูเก็ตมีไทม์ไลน์ไปสถานที่แห่งนี้นะคะถ้าท่านมีอาการไข้ไอเหนื่อยมีน้ำมูกเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสให้รีบไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาลวชิระทันทีนะคะนี่คือจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ค่ะ